ข้าวต้มหมูร้านนี้คนเกาหลีเขาบอกว่าอร่อย ตอนเราไปถึงร้านเขาก็ใกล้จะปิดแล้วมีเวลาสั่งแค่ 12 นาทีเองสั่งเป็นข้าวต้มหมูแบบว่าแยกข้าวมาสั่งผ่านเครื่องนี้ที่โต๊ะนะ
ก็เลย มา
แล้วก็จ่ายเงินที่โต๊ะเลยก็คือสะดวกมากนี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่เอาไว้กินกับข้าวต้มหมูกิมจิคือเปรี้ยวมาก
อัน กิ กับ
การหัวไชเท้าเนี่ยน้ำหมักเดียวกันรู้สึกว่าไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเครื่องเคียงที่มาตักเพิ่มเองได้เลยที่เราสั่งในจอเขาเขียนว่าน้ำซุปเนี่ยก็คือเคี่ยวมา
อัน ตอน
24 ชั่วโมง กินไปแล้วเออมันจริงคือแบบรสชาติของน้ำซุปคือมันมาจากการเคี่ยวหมูเลยจริงๆอะและหมูเขาก็จะชิ้นใหญ่ๆสไลด์มาบางๆ แบบว่ากินกำลังพอดีก็ตักข้าวมาใส่ในซุปแล้วกินด้วยกัน
เรา
แล้วก็ใส่กิมจิลงไปด้วยไปสักพักก็เลยลองใส่กระเทียมกับใบอันนี้ดูใส่กระเทียมนิดเดียวอ่ะมันก็จะหอมอ่อนๆแล้วก็มีรสชาติติดมาเลยกิมจิเราก็ใกล้จะหมดแล้วเราก็เลยเดินไปตักมาเพิ่มเนี้ยมันหน้าตาเหมือนน้ำพริกอะไรสักอย่างก็เลยลองเอามาดู
กิน แค่ วัน
พอลองชิมเปล่าๆแล้ว feel เหมือนน้ำพริกตาแดงเราเอาไปใส่ในซุปก็รู้สึกว่ามันเจือจางมันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เราก็เลยเอามาคลุกข้าวก็กินหมูกับน้ำซุปตามไปเออมันก็ดีนะอร่อยดีแล้วร้านเขาคือดูดีมากแต่ราคาก็คือปกติแบบบ้านๆเลย
เลยอะ เรา นะ
ชื่อร้านก็คือตามนี้เลยอ่านไม่ออกจะอยู่ระหว่างสถานียอกซัมกับซอนลึงบอกเลยว่านั่งรถบัสไปอะสะดวกสุดเพราะว่าป้ายรถบัสอะอยู่หน้าร้านเลย
ออก ซึ่ง